อ่ะขายตรงขายตรงปะ
ฟีนิกซ์ เออใช่ไหม
อุ้ยแรงแน่เลยอ่ะ
โอ้แรงแน่เลยอะ
เนี่ยต้องมีการหมดตัวหมดอะไรแน่เลย
ฟิลขายฝันปะ
สร้างความเชื่อ
มันใช้แล้ว
เออ เราจะรวยไปด้วยกันเออว่ะ
อืม
เฮ้ย
เออว่ะ ปีสยามปะ
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ย
อย่าบอกว่าผู้หญิงหลอกผู้ชายมาเหรอ
ยา ไม่หลอก
ไม่ผู้หญิงลงทุนให้
เอาเงินให้
เขาทำด้วยกัน
อืม
เป๊ะเวอร์อ่ะ
จริง
ส่วนใหญ่ก็
เฮ้ยพ่อ อีก
เมื่อไหร่อะไรอะเมื่อกี้
จริงไม่ยอมให้ดู
ไม่อะไรจะ
เอา
อุ้ย
พ่อสั่งให้เลิกกับผู้ชาย
จึ้งแน่เลยอะ เอ็ม วี อะ
เปิดเรื่องมาแม่งรู้แล้วอ่ะ
ผู้หญิงมีกิ๊กปะเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามี
อุ้ย
อุ้ย
แต่น่าจะยากในการขาย โอ้โหดูเพลงดิ
เรื่องชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยเหลวแหลก เธอจะหนีฉันไปไหน เริ่มแหละ
แต่ประเด็นเขาเดินขายตามบ้านแหละไม่ได้เป็นการไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ดูเป็นแบบสมัยก่อน
ใช่
ที่ขายตามบ้าน
นี่เอา
อืม
บอกเขาขายอย่างนี้กันจริงเหรอวะ
เออ ดูนี่แม่งเดินขายเครื่องรองน้ำอ่ะ
มีเครื่องกรองน้ำอ่ะ เอาเลยปะ
บริษัทไอ้นี่อ่ะ
ไป
เออนี่ไงไลฟ์แล้ว
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เกินไปค่ะ
ก็ไล่กันแรงมากอ่ะ
เกินไปเกินไปจ้า
เฮ้ย
ป้าใจเย็น
อุ้ย
ว้าย
เออแต่คนแก่ชอบไล่แล้วเอาน้ำสาดอ่ะ
อะไรวะ
อ้าวโดน
อ้าว
ไง
ตัด
ตามสเต็ป
บอสถาม
ตามสเต็ป
เอ้า
เอา
เอา
ฮะ
พี่ก็แรงเกิน
ไม่หรอกคงอยากจะเลิกเปล่า
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ไม่
หาเรื่องด่าให้ผู้หญิง
ใช่
อ๋อเออ
ต่อไปปะ
ใช่
เออเออพอรู้แล้วว่าเมื่อกี้โดนโกง
ใช่ไม่อยากให้แฟนมาไอ้นี่ไง
แต่ก็สงสารผู้หญิงนะ
เฮ้ยสงสารอ่ะเออ
แต่เขาก็ไม่อยากให้ผู้หญิงลำบากไง
เขาก็
แต่ผู้หญิงเขาก็รักป้า
โอ้ย อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อย่าเด้ออย่า นั่งเฉย
โอ
นั่น้
my god
ๆอาจจะไปออก exercise
ไม่
exercise แหละไ
โอ้
โอ้ย
ป เกินไปเกินไปเกินไป เกินไป
อุ้ยอย่า เลย
no no ผู้หญิงเข้ามาผู้หญิงเข้ามา ผู้หญิงเข้ามา ทางประตู
ตามยามได้ไหมยามรปภหออ่ะ
ผู้อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
แต่นี่ว่าเขาได้ความรู้สึกแปลกๆอ่ะแบบไม่เคยทำมาก่อนแล้วอยู่มาไล่มาอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าไม่ทำหรอกคิดถึงแฟน
กูเดาไม่ได้ว่ะลิตเติ้ลจอห์น
เออจริง
โอ้ย
เอาอ่ะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงอะอะไรแบบเนี้ย
อย่าอย่าอย่า
เออ
โคตรสะท้อนอ่ะ
หยุด หยุด หยุด
อุ้ย
เฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทันค่ะบอกแล้วหยุด
ทัน ทันปะ
ไม่ทันเหรอ
ทัน
โอ้ย
ทันโถ
โอ้โห ใจหายว่าบอะเมื่อกี้
มันคือลิตเติ้ลจอห์นอะ
หยุด
โอ้ย
ทันทัน ไม่เป็นไรนะตัวเองเดี๋ยวเราสู้ไปด้วยกัน
ขอบคุณที่พี่ปานีกันนะคะพี่เขาโหด
เออ
นะ
จริง
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
อ่ะถือว่ายังไม่ยังไม่แบบไม่
ยังไม่แบบ
ใช
รุนแรงอ่ะ
เออ
ๆเออ่
เคยเจอมาแล้ว
เออ
เกือบช็อก
แต่ว่าเขาทำ storyline ดีทุกเรื่องเลยลิตเติ้ลจอห์นอะ
เออ
เอาเรื่องแบบโหด
เบ ล คือเป็นเรื่องจริงในแบบ
เออ
ของคนนี้ก็มีอ่ะ
มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
จริง
เออ
แต่กลิ่นอายเพลงเขาก็คือแบบเหมือนเพลงร็อกสมัยก่อนมาก
ใช่
เขาพีคกันไว้อ่ะเออ
ไม่การแต่งตัวด้วย
รถ เออ อ่า
คือถ้ากับอันเนี้ยคือ
เออถ้าเทียบกับฉันไม่ต้องการอันนี้ดี
เพราะว่าเคยเจออันนั้นคือแบบ
แต่คือแต่ถ้าเทียบกับอันอื่นก็ถือว่าเขาทำได้ดีเหมือนเดิม
ก็ ก็ดีเหมือนเดิมเส้นเรื่อง
ใช่
แต่ไม่โหดแต่ไม่โหดเหมือนอันเก่า
แบบมี story เออแต่แต่ไม่ได้โหดเหมือนของเก่า แต่ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องโหดมาก
ไม่ไหวค่ะ
เกือบจะโหดแต่กลับมาได้
เออ ใช่เกือบแล้ว
เกือบ
ตอนแรกตอนแรกคือคิดว่าจะเซอร์ไพรส์เพราะก็ไม่รู้ว่าวงนี้เขาชอบเล่นกับจิตใจ
จิตหลุดเลยอะ
เออ คือลุ้นแอบเอาจริงๆเมื่อกี้ก็แอบลุ้นอยู่ ว่าจะไอ้นี่เก้าอี้ไหม
แต่เพลงก็ถึงนะ
ใช่เพลงถึง
เราได้มีเพลงใหม่ในการร้องแบบ
อืมในการแหกปากเวลากินเหล้า
มีคำว่าเลว
และ
แรง
เฮ้เฮ้
อุ๊ย